ปัญหาใหญ่เลยนะทุกคนของพี่น้องเกษตรกรที่มีปั๊มไฟฟ้ารุ่นใหญ่ 3 แรงม้า 5 แรงม้า 7.5 แรงม้าก็คือปั๊มรุ่นใหญ่กินไฟเยอะมากครับ ในคลิปนี้นะพี่หมีจะมาสอนวิธีการติดตั้งอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำเข้ากับปั๊มเก่าตัวเดิม โดยที่พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องเสียเงินไปซื้อปั๊มใหม่นะครับ สามารถใช้ปั๊มตัวเดิมได้เลยนะ แล้วก็ในท้ายคลิปนะครับพี่หมีจะแจกคู่มือการติดตั้งอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำให้ฟรีด้วยนะ เหมือนเดิมครับทุกคน หลังจากที่ดูคลิปนี้จบแล้ว ทุกคนจะสามารถติดตั้งอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำเข้ากับปั๊มเก่าไฟบ้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พร้อมทั้งนะครับพี่หมีจะมาตอบคำถามนะว่าปั๊มนะครับ3แรงม้า 5 แรงม้า 7.5 แรงม้า ใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงการติดตั้งติดตั้งยังไง การต่อแผงต่อแบบไหนเอาละครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ทุกคนครับนี่ก็คือคู่มือวิธีการติดตั้งอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำเข้ากับปั๊มไฟบ้านรุ่นใหญ่นะครับ3แรงม้า 5 แรงม้า 7.5 แรงม้านะ จะมีขั้นตอนการติดตั้งนะครับ 3 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่ 1 ครับ เราจะนำเอาสายไฟของปั๊มน้ำทุกคนครับปั๊ม3เฟสปกตินะครับ สายไฟก็จะมี 3 สายอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาเสียบที่ช่องเสียบสายไฟของปั๊มน้ำนะครับ นี่คือขั้นตอนที่ 1 นะ หลังจากนั้นครับเราจะนำเอาไฟบ้าน ปั๊มรุ่นใหญ่นะ เป็นปั๊ม3เฟสไฟบ้านก็เลยมี 3 สายก็เอามาต่อที่ช่องไฟบ้านนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับ เราจะนำเอาแผงโซลาร์เซลล์มาต่อนะครับที่ช่องเสียบแผงโซลาร์เซลล์และจากนั้นครับเราก็ทำหน้าที่เพียงแค่ใช้เบรกเกอร์หลังเต่าควบคุมการทำงานว่าวันนี้เราจะเลือกใช้แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องการจ่ายค่าไฟเลย ก็โยกคัตเอาท์หลังเต่านะครับมาทางฝั่งของแผงโซลาร์เซลล์หรือตอนนี้เราอยากจะเร่งน้ำตอนกลางคืนนะครับ หน้าร้อนแล้งนะเราต้องเร่งน้ำเราก็โยกคัตเอาท์หลังเต่าไปที่ช่องไฟบ้านนะครับปั๊มน้ำก็สามารถทำงานได้ 2 แหล่งจ่ายเลยนะครับ เพียงแต่ว่าต้องสลับกันใช้นะครับเอาละครับ และนี่ก็คือคู่มือนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งจริงกันเลยครับ เอาละครับทุกคนครับ เรามาต่อจริงกันเลยนะ ตรงนี้ก็คือสายไฟของปั๊มน้ำนะครับ ซึ่งเราต่อสาย VCT ยาวๆแล้วก่อนที่จะหย่อนลงไปในบ่อบาดาลลึกๆนะครับอ่ะก็จะมีอยู่ 3 สายใช่ไหมครับ เอาใส่เข้าไปเลยครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นช่องต่อสายไฟของปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ขวามือสุดสีเขียวนั่นก็คือสายดินครับ เดี๋ยวต่อสายไฟของปั๊มน้ำเสร็จแล้วเราก็ต่อสายดินไปด้วย นะครับอ่ะตรงนี้คือช่องต่อสายดินนะครับ อ่ะตอนนี้ขั้นตอนที่1เราต่อเสร็จแล้ว หลังจากนั้นขั้นตอนที่2ครับ เดี๋ยวเราต่อไฟบ้านเข้านะครับ ซึ่งก็จะมี 3 สายด้วยกันเพราะเป็นปั๊ม3เฟสครับ หลังจากนั้นครับขั้นตอนที่2ครับเราก็จะต่อ ไฟบ้านนะครับเข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นไฟ 3 สาย เพราะว่าปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มรุ่นใหญ่ใช้ไฟ3เฟสครับ ต่อมาครับเรานำเอาสายไฟโซล่าเซลล์ครับทุกคน สายไฟโซล่าเซลล์ก็จะมี2สีด้วยกันนะ สีแดงคือสายไฟโซล่าเซลล์ขั้วบวกสีดำคือสายไฟโซล่าเซลล์ขั้วลบครับเอามาเสียบที่ช่องต่อสายไฟโซล่าเซลล์ นะครับเดี๋ยวดูภาพรวมตามคู่มือเลยนะครับ สายไฟของปั๊มน้ำอยู่ตรงกลางนะครับสายไฟของปั๊มน้ำนะมี3สายนะครับแล้วก็สายดินต่อไปแล้วนะครับจากนั้นครับ ตรงนี้เป็นไฟ นะครับบ้าน3เฟสนะครับนี่3สายนะครับต่อผ่าน เบเกอร์ไฟบ้านนะครับต่อมาครับ ตรงนี้เป็นสายไฟโซลาร์เซลล์สีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบนะครับ จากนั้นครับ ตรงนี้ เป็นคัทเอาท์หลังเต่านะคัทเอาท์หลังเต่านะครับเวลาเราใช้งานนะทุกคน นะครับเราผลักไปด้านบนนะครับตรงนี้จะเขียนไว้ว่าโซลาร์เซลล์ ก็ปั๊มจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการจ่ายไฟตรงนี้ ประหยัดไฟมากเพราะว่าเราใช้แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลยไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยจากที่เคยจ่ายค่าไฟเดือนละแพงๆตอนนี้คือค่าไฟ0 บาทเลยนะครับถ้าเราใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับต่อมาครับถ้าโยกมาตรงกลางคือปิดนะครับปิดปั๊มถ้าโยกมาด้านล่างสุดตรงนี้จะมีป้ายเขียนไว้ว่าไฟฟ้าหรือว่าไฟบ้านอันนี้ก็คือจะใช้ไฟบ้านเราจะใช้ในกรณีของการที่ว่าเราจะเร่งน้ำในตอนกลางคืนเราก็จะใช้ไฟบ้านมาช่วยนะครับอ่ะนะครับมาตรงกลางนี้คือปิดนะครับส่วนตรงนี้ เบรกเกอร์แผงโซลาร์เซลล์นะครับคือเบรกเกอร์ฝั่ง DC นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ ไฟบ้าน นะครับอ่ะเวลาใช้งานเมื่อเราต่อเสร็จแล้วนะครับหย่อนปั๊มน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้งานแล้วเราก็ ขึ้นเบรกเกอร์แผง ครับ ถ้าเราอยากจะใช้ไฟบ้านก็ขึ้นเบรกเกอร์ไฟบ้าน ครับแล้วเวลาเราจะมาเลือกแหล่งจ่ายเลยตอนเช้าเราจะรดน้ำต้นไม้แล้วนะครับเราไม่อยากจ่ายค่าไฟเลยเพราะว่าปั๊มพวกนี้มันปั๊มรุ่นใหญ่กินไฟเยอะเรา สับคัทเอาท์หลังเต่ามานะครับด้านบนเลย ตรงนี้จะเขียนไว้ว่าใช้ไฟโซลาร์เซลล์อย่างเดียวค่าไฟ0 บาทนะครับไม่ต้องจ่ายเลย ทีนี้ ถ้าเราต้องการเร่งน้ำตอนกลางคืน นะครับโดยเฉพาะตอนนี้มันเป็นหน้าฝนบางที นะครับ ฝนมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแสงแดดไม่พอเราอยากจะต้องรดน้ำต้นไม้นะครับเราจำเป็นต้องใช้เราก็โยกมาตรงนี้ ก็จะเขียนไว้ว่าใช้ไฟบ้านเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับ และถ้าเราจะปิดปั๊มโยกมาตรงกลาง เอาละครับทุกคนครับและนี่ก็คือวิธีการนะครับติดตั้งอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำวันนี้พี่หมีสอนอย่างละเอียดเลยนะ ทีนี้สำหรับคนที่อยากจะได้คู่มือการติดตั้งนะครับเอาไปติดตั้งด้วยตัวเองที่บ้านก็พี่หมีแจกให้ฟรีแล้วขึ้นไว้ที่หน้าจอเลยนะสำหรับนะครับใครที่มีปั๊มเก่าไฟฟ้านะตัวเก่าเลยไม่ต้องเปลี่ยนปั๊มใหม่นะ3แรงม้า5แรงม้าคู่มือขึ้นไว้ให้แล้วใช้แผงโซลาร์เซลล์18 แผงก็ได้นะครับและสำหรับใครที่มีปั๊มขนาดใหญ่มากนะครับ 7.5 แรงม้านะครับเป็นปั๊มเก่าไฟฟ้านะครับไม่ต้องซื้อปั๊มใหม่นะใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาดนะครับ450 วัตต์ mono half cell ก็สัก 28 แผงก็ใช้ได้ละนะครับแล้วก็นะครับใครที่นะครับอยากจะสอบถามว่าโซลาร์เซลล์อุปกรณ์ต่างๆราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นเดือนนี้มีอะไรบ้างก็เหมือนเดิมนะครับ add ไลน์เข้ามาปรึกษากับทีมงานพี่ Mhee Solarcell ได้เลยเดี๋ยวพี่หมีขึ้น QR code การสแกนไลน์เพื่อนๆอัตโนมัติไว้ให้และใครสะดวกโทรศัพท์นะครับโทรมาได้เหมือนเดิมที่เบอร์โทรศัพท์ 0809869999 0809869999 และสำหรับคนที่อยากจะมาเยี่ยมชมที่โชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์โชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์ตั้งอยู่ใกล้ๆกับนะครับสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทรากรุงเทพใครสะดวกนะครับอยู่ใกล้ๆแถวนี้แวะมาเลยนะครับพี่หมีจะมีทีมงานคอยสอนวิธีการติดตั้งโซลาร์เซลล์คอยคำนวณคอยให้คำแนะนำเรื่องโซลาร์เซลล์ให้กับทุกๆคนฟรีเลยนะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ซื้อหาไม่ว่ากันครับแวะมาเที่ยวแวะมาเยี่ยมชมกันก่อนนะครับหรือใครอยากจะลงจองนะครับอบรมแอร์โซลาร์เซลล์ตอนนี้พี่หมีเปิดสอนแอร์โซลาร์เซลล์ฟรีอยู่นะเปิดสอนทุกวันด้วยนะครับคนที่อยากจะจองรอบเรียนมาเลยนะครับเข้ามาจองกันได้เลยนะครับก็พี่หมีนะครับจะลงคลิปโซลาร์เซลล์แบบนี้นะเป็นคลิปยาวนะทุกๆเย็นวันศุกร์ นะสำหรับคนที่สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับอย่าลืมนะกดติดตามช่องรายการพี่หมีโซลาร์เซลล์ไว้ใครสนใจอยากได้สินค้าอยากได้ผลิตภัณฑ์โซลาร์เซลล์ไปใช้ลดค่าไฟในบ้านในไร่ในสวนของท่านติดต่อทีมงานร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยสำหรับวันนี้พี่หมีต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ